สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามากินลาบเลือดแซ่บๆ กันเลยเด้อค่ะ ก็สิใส่เครื่องในสดกันนำนะคะ ทุกมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นเนื้อหมู เนื้องัว เนื้อหยังก็ซ่างนะคะ เฮาบ่ต้องมาสับเองค่ะ ทางร้านเขาสับให้ เสร็จแล้วก็ใส่เลือดเข้าไปนะคะ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายค่ะ พอใส่เลือดเสร็จแล้วก็ใส่ดีแท้ๆ เลยค่ะ เพิ่มความขมแล้วก็ตามด้วยขี้เพี้ย ขี้เพี้ยอ่อนกันนะคะ มื้อนี้ก็ใส่สองข้อกันค่ะ ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบนะคะ ในการปรุงเครื่องเฮาบ่ต้องตวงบ่ต้องวัดเด้อค่ะ บ่ต้องบอกว่าใส่อันนั้นเท่านี้ ใส่อันนี้เท่านี้กันนะคะ เอาความรู้สึกของเฮาเข้าไปเลยค่ะ ว่าเฮาอยากกินรสชาติจั่งใดกันนะคะ อย่างผงนัวนี่ก็คือกันนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายกันค่ะ อย่างพริกนี่ก็คือกันนะคะ หว่านเข้าไปเลย ผู้ใดอยากกินเผ็ดก็ใส่เข้าไป ข้าวคั่วคือกัน อยากหอมก็ใส่เข้าไป บ่ต้องตวง บ่ต้องวัด บ่ต้องยั้งมือเลยค่ะ ใส่เข้าไปทุกอย่างให้มันถึงรสถึงชาติ แล้วก็ใช้มือในการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คันใช้มือกับทัพพีสู้ใช้มือบ่ได้เด้อค่ะ ใช้มือสิแซ่บกว่าใช้ทัพพี เพราะว่ามันเข้าพริกเข้าเกลือ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในที่หั่นไว้นะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการโรยต้นหอมผักชีฝรั่งกันนะคะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันแซ่บๆ ค่ะ